สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการศึกมวยดีวิถีไทย ในประจำวันอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ ถ่ายสดทางช่อง 8 หมายเลข 27 นะครับเริ่มแข่งขันเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปครับจากเวทีมวยจิตเมืองนนท์อรก3นนทบุรีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันอาทิตย์นี้กันก่อนครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก 102 ปอนด์นะครับเป็นการพบกันระหว่างมหัดเล็กลูกพ่อพญาเสือจะพบกับฉัตรเงินเล็กพัชระยิม ต่อด้วยคู่ที่ 2 ครับชกกันที่พิกัด 118 ปอนด์ครับเป็นทางฝั่งสมิงเดชตลาดคนเดินเพลินเมืองพล จะพบกับพญายุทธปอหาดใหญ่พระเครื่อง และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักแตกต่างนะครับเป็นการพบกันระหว่างเสือจันทร์สออิสระโชติครับชกที่พิกัด 127 ปอนด์ ต่อน้ำหนัก 1 ปอนด์ครับให้น้องมอสจิตเมืองนนท์ครับที่พิกัด 128 ปอนด์ส่วนคู่ปิดท้ายรายการครับชกกันที่เวทพิกัด 119 ปอนด์นะครับเป็นทางฝั่งซุปเปอร์น้อยสิทธิ์เจ๊หญิงจะพบกับคาเวียน้อยพุทธประชาชื่นนะครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยดีวิถีไทยฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่เวทพิกัด 102 ปอนด์นะครับเป็นมวยเวทเล็กๆชุดดาวรุ่ง มาดูฝั่งทางด้านมหัดเล็กกันก่อนครับ มหัดเล็กลูกพ่อพญาเสือนะครับหรือสอนิยมทรัพย์นักชกวัย 15 ปีครับสูง 165 เซนติเมตรมวยจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผลงานฟอร์มหลังของทางด้านมหัดเล็กรายนี้เป็นมวยฟอร์มสดครับเริ่มจากชนะที่ 4 มิ่งขวัญลูกวังเดือน 5 จากนั้นมาชนะคะแนนตะขบเล็กสิทธิ์คุณมะและก็หลังจากนั้นครับมาชนะที่ 1 แปะยิ้มสันรัตภูมินะครับที่จิตเมืองนนท์เมื่อเดือนมกราคม 69 ที่ผ่านมาช่วงหลังนี้ฟอร์มสดนะครับชนะมารวด ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นฉัตรเงินเล็กพัชระยิมนะครับนักชกวัย 16 ปีสูง 160 เซนติเมตรจากอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับผลงานฟอร์มหลังของฉัตรเงินเล็กมีแพ้คะแนนให้กับธีรพัฒน์สิทธิ์คูชาติ จากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับธีรพัฒน์สิทธิ์คูชาติอีกครั้งนะครับและก็หลังจากนั้นมาชนะคะแนนลูกแก้วสิทธิ์คูก้องที่จิตเมืองนนท์เมื่อเดือนมกราคม 69 ที่ผ่านมานะครับก่อนนี้ผลงานฟอร์มดูสะดุดสะดุดแต่หลังสุดก็ได้แจ้งเกิดเอาไว้แล้วคู่ประเดิมของรายการครับคู่นี้เชิงชกของทั้งคู่นะครับมหัดเล็กนี่ก็เป็นมวยขวารูปร่างดีดักเตะดักต่อยดูคล่องแคล่วอาวุธหนักแรงครับรายนี้ดักเสียบดักแทงดูใช้ได้เลยนะครับแล้วช่วงนี้ก็สดมากชนะมาตลอดอยู่ในช่วงที่กำลัง top form นะครับมหัดเล็กนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ลูกพ่อพญาเสือนะครับ ส่วนคู่ชกด้านฉัตรเงินเล็กรายนี้ก็เป็นมวยเชิงดี2แข้ง2กาดขวาดีซ้ายทีนะครับดูคล่องแคล่วเหมือนกันครับแล้วก็เข้าออกไวอาวุธมวยนี่ดูดีนะครับฉัตรเงินเล็กแต่ว่าผลงานฟอร์มนี่จะดูเป็นรองนะครับหลังนี้ก็เก็บตัวอยู่ที่พัชระยิมนะครับ คู่ ที่ 1 ของรายการครับคู่นี้เชิงชกนี่ก็ดูแล้วครับคล้ายๆกันนะครับอาวุธมวยดูคล้ายคลึงครับเมื่อไปที่กันแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านมวยฟอร์มสดนะครับอย่างมหาดเล็กครับต้นๆมีลูกหนักลูกแรงเตะขาเจาะยางเช็คช่วงร่าง มหาดเล็กนี่สู้ดีนะครับแล้วก็มีโต้มีเถียงตลอดด้วยนะครับโดนต่อโดนทีต่อทีดอกต่อดอกอาวุธลับของอันตรายนี่ดูว่าจะมีเยอะกว่านะครับคู่เปิดของรายการครับชอบที่มหาดเล็กลูกพ่อพญาเสือดูว่าชนะชัดเงินเล็กพัชระยิมนะครับ มาต่อที่คู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่2ของรายการครับชกกันที่เวทพิกัด118 ปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านสมิงเดชกันก่อนครับสมิงเดชตลาดคนเดินเพลินเมืองพลนะครับหรือต่อเจริญชัยนักชกดาวรุ่งวัย14 ปีสูง162 เซนติเมตร มวยจากอำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมินะครับผลงานฟอร์มหลังของทางด้านสมิงเดชนะครับมีแพ้คะแนนให้กับเพชรดำสกสุไหงยิมนะครับ จากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับเพชรดำสิงห์สริยานะครับ ชีออมน้อยแล้วก็หลังจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับทัพสมิงคาทายาทลูกงูเห่านะครับที่จิตเมืองนนท์เมื่อเดือนพฤศจิกายน 68 ที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มก็ดูสะดุดสะดุดนะครับส่วนคู่ชกวันนี้เป็นพญายุทธปอหาดใหญ่พักเครื่องนะครับนักชกวัย 16 ปีสูง 166 เซนติเมตรมวยจากหาดใหญ่สงขลานะครับผลงานฟอร์มหลังของทางด้านพญายุทธก็มีชนะที่2เก่งสยามสสุวพัฒน์นะครับจากนั้นมาชนะที่2นะครับอัศวินเกียรติเขาแดงและก็หลังจากนั้นครับมาชนะน็อกที่2นะครับวันพิชิตพุทธประชาชื่นนะครับที่ดอนเมืองเมื่อสิงหาคม 68 ที่ผ่านมาช่วงหลังผลงานฟอร์มที่เมืองกรุงนี้ก็จบสั้นนะครับน็อกมารวดเลยนะครับคู่ที่2ของรายการถ้าดูจากผลงานฟอร์มหลังนี่ตรงกันข้ามเลยนะครับดูว่าพญายุทธนี่ฟอร์มจะดูสดกว่านะครับคู่นี้เวทพิกัด118 ปอนด์ครับเชิงชกของทั้งคู่นะครับซ้ายกับขวามวยซ้ายอยู่ทางฝั่งทางด้านสมิงเดชนะครับเป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายแข้งดีหมัดดีครับรายนี้ซ้ายทั้งแถบจังหวะมวยฝีมือดูดีแน่แต่พอโดนหนักๆโดนเจ็บๆจะทนได้ไหมก็ต้องมาดูกันนะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มนี่แพ้ตลอดสมิงเดชก็ต้องเรียกฟอร์มเก่งหาความมั่นใจให้กับตัวเองต่อไปรายนี้เก็บตัวอยู่ที่ปอเปาอินขณะที่คู่ชกพญายุทธรายนี้เป็นมวยไฟเตอร์เปิดเกมเดินชนเตะนำต่อยตามบุกบูสู้ดีครับพญายุทธนี่อาวุธมวยหนักแรงนะครับช่วงหลังนี่นับน็อกตลอดอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจครับคิดได้ทำได้นะครับรายนี้ก็เก็บตัวอยู่ที่เสือจันทกบ้านมวยไทยนะครับถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูว่าพญายุทธจะเหลื่อมๆนะครับดูจะได้รอยกว่านะครับคู่ที่2ของรายการครับคู่นี้ซ้ายกับขวานะครับเมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านมวยฟอร์มสดนะครับอย่างทางด้านพญายุทธนะครับรายนี้เดินเตะเดินต่อยจิ้มหน้าจิ้มท้องเจาะร่างสลับบนครับตุบตับไปเรื่อยครับเข้าเบรกเข้าทำนี่ออกเป็นชุดเลยนะครับมองว่าโดนต่อโดนทีต่อทีดอกต่อดอกนี่ดูจะดุดันแล้วก็หนักแรงกว่านะครับคู่ที่2ของรายการครับชอบที่พญายุทธปอหัดใหญ่พักเครื่องมองว่าชนะสมิงเดชตลาดคนเดินเพลินเมืองพลนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักแตกต่างนะครับต่อกัน 1 ปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านเสือจันทร์กันก่อนครับเสือจันทร์สออิสระโชตินะครับหรือเสือจันทร์ถกบ้านมวยไทยนะครับนักชกวัย 18 ปีสูง 172 เซนติเมตรมวยจากหาดใหญ่สงขลานะครับผลงานฟอร์มหลังของเสือจันทร์ครับมีชนะคะแนนเพชรตาเสือสีโอปอนะครับในรายการวัน จากนั้นมาแพ้คะแนนแพ้น็อกที่2นะครับให้กับไม้สังเงินสอยิ่งเจริญการช่างครับในรายการวันลุมพินีและก็ครั้งหลังสุดนี้มาชนะน็อกที่3นะครับซ้ายนครสกสุไหงยิมที่สามจิตเมืองนนท์ครับเมื่อธันวาคม 68 ที่ผ่านมา ช่วงหลังผลงานฟอร์มก็มีชก 3 ยกบ้าง 5 ยกบ้างสลับกันไปนะครับส่วนคู่ชกวันนี้ครับเป็นน้องมอสจิตเมืองนนท์หรือน้องมอสลูกบ้านใหม่นักชกวัย 25 ปีสูง 165 เซนติเมตรมวยจากอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมานะครับผลงานฟอร์มหลังของน้องมอสนะครับรายนี้ก็มีชนะคะแนนตงเออนัวจากจีนนะครับในรายการ Fairtex Fight มวยมันเอ็กซ์ตรีมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นไปชนะคะแนนนารุโตะโจเรสซิ่ง 66 ในศึก ONE ลุมพินีเมื่อเดือนตุลาคม 68 ที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มก็จะเคลื่อนไหวอยู่ในรูปแบบ 3 ยกนะครับคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดแตกต่างนะครับต่อกัน 1 ปอนด์127 ต่อ 128 นะครับเสือจันนี่ก็เป็นประเภทมวยรูปร่างดีครับรายนี้ชก 127 ปอนด์นะครับเป็นมวยขวาเตะนำปล้ำตีเข่าในแข็งแกร่งและนี้บูสู้นะครับแล้วก็นอกได้ในเหนียวเลยครับได้หนุ่มได้สดด้วยช่วงชกก็ดูจะได้เปรียบนะครับไฟนี้ต่อน้ำหนักให้คู่ชก1ปอนด์1ปอนด์นี่จะมีผลไหมก็ต้องมาดูกันนะครับรายนี้เก็บตัวฟิตซ้อมที่เสือจันทร์ถกบ้านมวยไทยที่สงขลานะครับส่วนคู่ชกด้านน้องมอสรายนี้ได้1ปอนด์ชก128นะครับเป็นมวยประเภทเก๋าเกมครับตั้งรับถอยทำดักเตะดักต่อยเข่าในมีตีสู้นะครับจังหวะมวยความเก๋าดูดีแน่แต่จะต้านความสดความใหญ่ไหวไหมก็ต้องมาดูกันนะครับน้องมอสนี่ก็เก็บตัวที่จิตเมืองนนท์นะครับ คู่เอกนำรายการครับคู่นี้สดจะบทเก๋าหรือว่าเก๋าจะเอาอยู่นะครับเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกนี้ดูว่าเสือจันจะดูได้รอยกว่าได้ใหญ่ได้เปรียบช่วงนะครับคู่นี้ผมก็ออกชอบเบื้องฝั่งทางด้านเสือจันนะครับหนุ่มนั่นหนุ่มสดครับต่อน้ำหนักแต่ก็ไม่ได้ต่อรูปร่างนะครับเสือจันรายนี้ประเภทนอกได้ในดีต้นๆเนี่ยก็มีหมัดมีศอกที่อันตรายด้วยนะครับเป็นมวยที่กล้าเตะกล้าต่อยกล้าแลกกล้าชนถ้าโดนหนักๆโดนเจ็บๆแล้วทนได้เนี่ยมองว่าเสียดสียืดเยื้อระยาวน้องทีพีทีเนี่ยดูว่าสดน่าจะบทเก่านะครับเควกนำรายการครับชอบที่เสือจันสออิสระโชติมองดูว่าชนะน้องมอสจิตเมืองนนท์หรือลูกบ้านใหม่นะครับ และมาถึงคู่ปิดท้ายรายการครับชกกันที่เวทพิกัด119 ปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านซูเปอร์น้อยกันก่อนครับซูเปอร์น้อยสิทธิ์เจ๊หญิงหรือฉลามศึกมวยไทยนะครับนักชกวัย 16 ปีสูง 170 เซนติเมตรมวยจากอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับผลงานฟอร์มหลังของทางด้านซูเปอร์น้อยนะครับรายนี้ฟอร์มสดนะครับเริ่มจากชนะคะแนนยอดศึกสิทธิ์จ่าสิงห์จากนั้นมาชนะคะแนนชนแหลกสอเฮงเจริญและก็หลังจากนั้นมาชนะคะแนนเพชรรุ่งเรืองสอสุวพัฒน์นะครับที่ จิตรเมืองนนท์เมื่อธันวาคม 68 ที่ผ่านมานะครับช่วงหลังนี้ก็ ชนะมารวดเลยนะครับส่วนคู่ชกวันนี้เป็นคาเวียน้อยพุทธประชาชื่นหรือเจ้าเหนือฟ้านะครับนักชกวัย 16 ปีสูง 175 เซนติเมตรมวยจากจังหวัดชัยนาทนะครับผลงานฟอร์มหลังของคาเวียน้อยมีชนะน็อกที่ 3 ยอดนิยมลูกเขาขวางจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับหยกขาวซีเมนดีที่ลพบุรีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาชนะน็อกที่ 3 เขียวไพรินเจเอฟผู้มันม่วงจากสปป.ลาวนะครับที่สามจิตเมืองนนท์เมื่อเดือนมกราคม 69 ที่ผ่านมานะครับคู่ปิดท้ายรายการครับคู่นี้เวทพิกัด 119 ปอนด์นะครับเชิงชกของทั้งคู่ครับเป็นประเภทขวากับซ้ายนะครับมวยขวาทางฝั่งทางด้านซูเปอร์น้อยนะครับตอนนี้เป็นมวยฟอร์มสดเป็นมวยตั้งรับเก็บการดักเตะดักแทงเข่าในไล่แขนแทงสู้ทักษะมวยซูเปอร์น้อยนี่ใช้ได้นะครับมีทั้งนอกมีทั้งในแต่พอโดนอัดโดนเบียดโดนเสียดสีก็ยังมีความบอบบางนะครับหลังนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติพลทิพย์ ขณะที่คู่ชกคาเวียน้อยรายนี้เป็นมวยซ้ายสูงยาวรูปร่างดีนะครับดักเตะดักแทงครับรายนี้ซ้ายหนักแรงแล้วก็ซ้ายทั้งแถบนะครับคาเวียน้อยรูปร่างดีอาวุธมวยดีนะครับแต่พอโดนเบียดโดนเสียดสีแล้วก็มีโครงเคร่งนะครับ รายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่สิทธิ์กำนันเหน่งคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูว่าคาเวียน้อยจะเหลื่อมๆนะครับดูจะได้รอยกว่าคู่ปิดท้ายรายการครับคู่นี้ขวากับซ้ายเชิงชกสไตล์ก็คล้ายๆกันครับน้ำอึดน้ำทนธาตุมวยก็ดูแล้วพอๆกันนะครับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านมวยฟอร์มสดอย่างซุปเปอร์น้อยนะครับรายนี้ตั้งรับถอยทำเก็บกันโกโก้โต้แม่นๆครับ basic เพลงแข้งครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายหน้าหรือขวาหลังนี่ทำงานดีนะครับไฟนี้ซุปเปอร์น้อยเก็บซ้ายได้บังซ้ายอยู่เบียดไปเบียดมาเองดีค่าทียืดยาวไปแล้วมากยกนี้ดูว่าจะเก๋าเกมกว่านะครับคู่ปิดท้ายรายการครับชอบที่ซุปเปอร์น้อยศิษย์เจ๊หญิงมองด้วยชนะคาเวียน้อยพุทธประชาชื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบครับในรายการศึกมวยดีวิถีไทยกันอีกสักครั้งนะครับ เปิดหัวคู่แรกครับออกชอบที่มวยฟอร์มสดอย่างมหัดเล็กลูกพ่อพญาเสือนะครับต้นๆมีลูกหนักแรงนะครับแล้วก็อาวุธรับของอันตรายเยอะครับหมัดศอกลูกเตะก้านคอเปลี่ยนเกมได้ตลอดครับมองว่าชนะฉัตรเงินเล็กพัชรยิมต่อด้วยคู่ที่2นี่ออกชอบที่มวยฟอร์มสดอย่างพญายุทธปอหัดใหญ่พระเครื่องครับรายนี้เดินเตะเดินต่อยตุบตับไปเรื่อยทีต่อทีดอกต่อดอกนี่ดูจะดุดันและหนักแรงกว่ามองว่าชนะสมิงเดชตลาดคนเดินเพลินเมืองพล และคู่เอกนำรายการออกชอบที่เสือจันทร์สออิสระโชติครับต่อน้ำหนักแต่ก็ไม่ได้ต่อรูปร่างครับรายนี้ประเภทนอกได้ในเหนียวแน่นวงในนี่แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับรวมถึงจังหวะวงนอกก็มีหมัดมีศอกที่อันตรายด้วยมองว่าชนะน้องมอสจิตเมืองนนท์ แล้วคู่ปิดท้ายรายการครับออกชอบที่มวยฟอร์มสดอย่างซุปเปอร์น้อยศิษย์เจ๊หญิงนะครับประเภทเก็บกันโกโก้แล้วก็โตแม่นๆนะครับตั้งรับเก็บกันฝีมือเชิงดีนะครับดูว่าเองดีค่าทีนี่จะเก่าเข้มกว่ามองว่าชนะคาเวียน้อยพุทธประชาชื่นนะครับก็จบเลยนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์นี้แฟนมวยชอบใครครับชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่าน กดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านครับร่ำรวยเงินทอง มีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ